สื่อ ดาบสองคมในโลกไร้พรมแดน ในกระแสโลกยุคปัจจุบันนี้ เราไม่สามารถปฏิเสธได้เลยว่า สื่อนั้นมีอิทธิพลต่อการดำเนินชีวิตของมนุษย์โลกตลอด 24 ชั่วโมง ยิ่งมีการพัฒนาเทคโนโลยีที่ก้าวไกลมากเท่าไหร่ ระบบสื่อสารและเครื่องมือการสื่อสารก็ก้าวตามได้มากเท่านั้น และความรู้ความเข้าใจโลกภายนอกของมนุษย์โดยส่วนใหญ่ ได้รับมาจากการบอกเล่าซึ่งมีสื่อเป็นตัวการ สื่อ จึงเป็นตัวขั้นกลางระหว่างมนุษย์กับเรื่องราวภายนอก ในทั้งด้านลบและด้านบวก ด้วยวิธีที่หลากหลายและชวนติดตาม ปัจจุบันสื่อที่เราพบเห็นกันได้อย่างดาษดื่นก็คือหนังสือพิมพ์ วิทยุ โทรทัศน์ ภาพยนตร์ ละคร และอินเทอร์เน็ตเป็นต้น ซึ่งสามารถเข้าถึงผู้คนได้ทุกเพศทุกวัย ตลอดเวลาอย่างต่อเนื่อง และเป็นธุรกิจที่แสวงหาผลกำไรอย่างมาก เป็นธุรกิจที่แสวงหาผลกำไร มาใช้ในการดำเนินงาน ซึ่งมีการแข่งขันอย่างรุนแรงในยุคข้อมูลข่าวสาร ในฐานะของสื่อ จึงมีความสำคัญต่อมนุษย์และมีอิทธิพลต่อสังคมโลก เปรียบได้เหมือนกับดาบสองคม ที่มีทั้งด้านที่สร้างสรรค์และด้านที่ทำลายในตัวของมันเอง ขึ้นอยู่กับจะนำมาใช้อย่างไร ถ้าผู้ที่มีสื่ออยู่ในมือ ไม่มีใจเป็นกลาง มีอคติ มีความริษยา ความอาฆาตพยาบาท หรือผลประโยชน์อยู่เบื้องหลัง อาจสร้างกระแสความเข้าใจผิดให้มหาชนเกลียดชัง ร่วมทำร้ายคนดีหรือคนที่ตนเกลียดชัง พามหาชนทั้งหลายให้ไปตามกระแสร่วมสามัคคีทำบาปไปด้วยกัน บาป ในยุคโลกไร้พรมแดน ที่ต้องระวังก็คือ การทำบาปไปตามกระแส คือได้ยินได้ฟังการว่าร้ายอย่างต่อเนื่อง แต่ไม่เคยได้ไปดูไปเห็นด้วยตนเอง บาปแบบนี้น่ากลัว เพราะทำบาปแบบไม่รู้ตัว ย่อมมีโอกาสทำบาปมากกว่าคนที่ทำบาปที่รู้ว่าเป็นบาป มีตัวอย่างในสมัยพุทธกาลที่เกิดขึ้น คือมีพวกเดรัจฉีที่วางแผนการใส่ร้ายพระศาสดา โดยให้นางสุนทรีปริพาชิกาผู้เลอโฉม ทำทีหลอกมหาชนว่าไปพักค้างในกุฏิเดียวกับพระองค์ ต่อมาก็จ้างพวกนักเลงไปฆ่านางสุนทรีแล้วหมกไว้ในวัดพระเชตวัน และเปิดประเด็นว่า นางสุนทรีหายตัวไป จากนั้นก็เข้าไปกราบทูลพระราชาให้เข้าไปค้นหา โดยชี้นำว่า นางน่าจะอยู่ในวัดพระเชตวัน จึงพาพวกไปค้นหาจนพบศพของนางสุนทรี แล้วนำศพนางแห่ประจานไปทั่วเมือง ชี้นำและสร้างกระแสให้มหาชนทั้งเมืองสาวัตถีเข้าใจว่า พระสาวกฆ่านางสุนทรีเพื่อปกปิดการกระทำของพระศาสดา มหาชนผู้ไม่ใช่พระอริยะบุคคลส่วนใหญ่ คล้อยตามกระแส พากันด่าว่าพระภิกษุ จะเห็นได้ว่า พวกเดรัจฉีใช้วิธีการใส่ร้าย เปิดประเด็น ชี้นำและสร้างกระแส ให้มหาชนเข้าใจผิดตามที่ตนได้วางแผนไว้ สำหรับในยุคสมัยปัจจุบัน ก็ยังคงใช้วิธีคล้ายกัน แต่อาจจะต่างกันที่สื่อที่ใช้นั่นเอง ในสมัยพุทธกาล ใช้สื่อคือการบอกเล่าเรื่องราวปากต่อปาก แต่ในยุคโลกไร้พรมแดน ใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัย เช่น หนังสือพิมพ์ โทรทัศน์ วิทยุ และอินเทอร์เน็ตเป็นต้น บุคคลที่ใช้สื่อในการใส่ร้ายบิดเบือนผู้อื่น มักจะมีจิตใจที่ขุ่นมัว คิดแต่จะจับผิด และคิดหาผลกำไรเป็นปกติ คนพวกนี้เมื่อตายไปแล้ว จิตจะเศร้าหมอง ต้องไปบังเกิดในมหานรกขุมที่สี่ ถูกทรมานในรูปแบบต่างๆ ยกตัวอย่างเช่น นายนิรยาบาลจะใช้คีมเหล็กร้อนถอนฟันของสัตว์นรกจนหมดปาก สัตว์นรก จะเจ็บปวดทรมานอย่างแสนสาหัส จากนั้น ก็จะเอามีดที่คล้ายปากกา มาชำแหละตามตัวของสัตว์นรก คล้ายชำแหละหมู บางพวก ถูกนายนิรยาบาลนำไฟกรดมาเผาที่ปากของสัตว์นรก สัตว์นรกก็จะถูกไฟกรดเผาไหม้ปากทุกทรมานมาก เมื่อเผาปากสัตว์นรกแล้ว ก็จะนำไฟกรดเผาร่างของสัตว์นรกให้ทุกข์ทรมานจนตาย บางพวกก็ถูกนายนิรยาบาล ที่มีลิ้นเหมือนดาบกรีดไปทั่วร่างของสัตว์นรก สัตว์นรกบางตัวก็จะถูกนายนิรยาบาลที่มีลิ้นเหมือนเหล็กแหลมสลักร่างของสัตว์นรกเป็นภาษาที่เคยใส่ร้ายเขาเอาไว้ จากนั้นก็จะจับบิดร่างของสัตว์นรกเหมือนบิดผ้า ให้ได้รับความเจ็บปวดทรมานจนตาย บางพวกที่ริษยาใส่ร้าย ก็จะถูกนายนิรยาบาลพ่นหาเข็มเหล็กร้อนที่ออกมาจากปากของนายนิรยาบาล ใส่ร่างของสัตว์นรก ทุกทรมานจนตาย พวกที่ใส่ความเขา ก็จะถูกนายนิรยบาลอาเจียนออกมาเป็นอาจมกรด ที่ทั้งเหม็นทั้งร้อนใส่ร่างของสัตว์นรก สัตว์นรกจะถูกอาจมกรดร้อนกัดกินร่างจนแหลกเหลวและตายในที่สุด สัตว์นรกบางตัวก็จะถูกจับบิดที่ร่างกายทีละอย่าง เริ่มจากจับบิดนิ้ว มือ แขน ขา และบิดทั้งตัวให้ได้รับความเจ็บปวดทรมานจนตาย บางพวกที่วางแผนคิดร้าย ก็จะมีไฟไหม้จากด้านในหัวของสัตว์นรก และไฟก็ลุกโพลงออกมาจากหู จมูก ปาก สร้างความทุกข์ทรมานให้กับสัตว์นรกเป็นอย่างยิ่ง สัตว์นรกเหล่านี้ จะถูกทรมานด้วยวิธีการที่หลากหลายตามอำนาจกรรมที่ทำเอาไว้เป็นเวลายาวนานกว่าจะพ้นกรรม และเมื่อหมดกรรมจากมหานรกขุมที่สี่แล้ว ก็ต้องมารับกรรมต่อในอุสธนรก นายนิรยบาล จะจับสัตว์นรกโยนลงไปในทะเลคูดเน่าเหม็น สัตว์นรกต้องว่ายอยู่ในทะเลคูดร้อนจนตาย ในทะเลคูดร้อนและเน่าเหม็นนั้น จะมีสัตว์น้ำเช่นปลาที่มีปากแหลมเหมือนปากกาแหลม คอยว่ายทิ่มแทงร่างของสัตว์นรกอยู่ตลอดเวลา ปลาบางตัวก็มีปากเหมือนดาบแหลมคอยเชือดเฉือนส่วนต่างๆตามร่างของสัตว์นรก ให้ได้รับความเจ็บปวดและทุกข์ทรมานจนตาย บางตัวก็มีปากเหมือนกรรไกรแหลมคอยทิ่มและตัดร่างของสัตว์นรกเป็นท่อนๆสร้างความทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัส นายนิรยบาล จะเดินมาบนทะเลน้ำมูดคูดกรดร้อน แล้วจับที่หัวของสัตว์นรกดึงขึ้นมาจากน้ำจากนั้นก็ใช้ลิ้นที่เหมือนดาบตัดที่คอของสัตว์นรก บางพวก ก็จะถูกนายนิรยบาลใช้ลิ้นที่ยืดยาวรัดคอของสัตว์นรกจนตาย สัตว์นรกบางตัว ในขณะที่ว่ายอยู่ในทะเลน้ำมูดคูดร้อนนั้น จะถูกนายนิรยบาลพ่นเข็มใส่ร่างของสัตว์นรก สร้างความทุกข์ทรมานให้สัตว์นรกอย่างแสนสาหัส บางพวก ก็จะถูกจับถอนฟัน และปล่อยให้ว่ายน้ำต่อไป พอฟันงอกขึ้นมาใหม่ ก็จะถูกจับขึ้นมาถอนฟันอีก เป็นเช่นนี้ จนร่างของสัตว์นรกแหลกเหลวและตายในที่สุด บางพวก ก็ถูกลากลิ้นออกมาตัด แล้วก็ปล่อยให้ว่ายไปในน้ำมูดคูดกรด และตายในที่สุด บางพวกจะถูกปลาตัวเล็กๆที่มีฟันแหลมคม มาคอยรุมกัดกินร่างของสัตว์นรกจนตาย สัตว์นรกบางตัว จะถูกจับขึ้นมาจากน้ำแล้วบิดแขนบิดขา จากนั้น ก็จะโยนลงไปในน้ำมูดคูดกรดร้อน เพื่อให้ว่ายต่อไปจนตาย เมื่อสัตว์นรกว่ายมาถึงอีกฝั่งหนึ่ง ก็จะรีบตะเกียกตะกายขึ้นฝั่งเพื่อให้พ้นจากการทรมาน แต่ก็จะถูกนายนิรยาบาลใช้ลิ้นที่มีความคมและแหลมเหมือนดาบ ตวัดตัดคอของสัตว์นรกจนขาดและตายในที่สุด หรือสัตว์นรกบางตัว จะถูกนายนิรยาบาลใช้ลิ้นรัดคอจนตาย บางพวก ก็จะถูกนายนิรยาบาลพ่นเข็มเหล็กร้อนใส่ร่าง จนเต็มตัวของสัตว์นรก เจ็บปวดทรมานจนตาย สัตว์นรกบางตัว ก็จะถูกลากลิ้นออกมาจากปาก แล้วตัดลิ้นของสัตว์นรก ทำให้ได้รับความเจ็บปวดทรมานอย่างยิ่ง หรือสัตว์นรกบางพวก ก็จะถูกจับบิดแขนบิดขา แล้วก็ถูกปล่อยให้วิ่งต่อไป และจากนั้น ก็จะถูกจับบิดร่างกายในส่วนต่างๆจนตาย เมื่อสัตว์นรก พ้นกรรมจากอุสธนรก ก็จะถูกเจ้าหน้าที่จับกุมตัวเข้าสู่ยมโลก และนำไปพิพากษาที่บัลลังก์ของพญายมราช ถ้ายังไม่หมดกรรม ก็จะถูกพิพากษาให้ไปรับกรรมในยมโลก สัตว์นรกจะถูกนายนิรยาบาลถลกหนังและราดน้ำกรด แล้วเจ้าหน้าที่ก็ให้สัตว์นรกเขียนคำสารภาพที่เคยไปใส่ร้ายบิดเบือนเขาเอาไว้ ถ้าไม่ทำ ก็จะถูกบิดแขนขา เมื่อเขียนเสร็จแล้ว ก็จะถูกน้ำกรดราดรถจนตาย สัตว์นรกบางพวก ก็จะถูกนายนิรยาบาลถอนฟันและแหกปาก ใช้คีมดึงลิ้นออกมา จากนั้นก็จะใช้มีดเฉือนลิ้นออกมาทีละนิดจนหมด สัตว์นรกจะทุกข์ทรมานจนตาย สัตว์นรกบางพวก ก็จะถูกนายนิรยาบาลลากลิ้นออกมา แล้วจะจับสัตว์นรกฟาดไปกับพื้นขวากหนามจนตายเป็นต้น ตายเกิดเป็นเวลายาวนาน สัตว์นรกบางพวก ก็จะถูกนายนิรยาบาลปาด้วยคูดกรดร้อนที่เจ้าหน้าที่คว้ามาจากอากาศ ปาใส่ร่างของสัตว์นรกจนตาย เมื่อหมดกรรมจากยมโลก ก็ไปเกิดเป็นเปรต มีลักษณะผอมสูง มีหนอนชอนชัยไปตามตัวทุกข์ทรมานมาก และมีลักษณะแตกต่างตามวิบากกรรมที่ทำเอาไว้ เช่น เปรตบางพวกจะมีลักษณะตัวเป็นเกลียว แขนขาบิดเป็นเกลียว เปรตบางพวก มีตัวเน่าเหม็น มีหนอนชอนชัยร่างกาย แล้วถูกคูถตกใส่เพราะชอบใส่ร้าย เปรตบางพวกมีหนอนชอนชัยร่างกาย แล้วโดนเหล็กแหลมคล้ายปากกาตกใส่ร่างตลอดเวลา เพราะกรรมที่เขียนทำลายเขา เปรตบางพวก ก็ถูกลูกไฟตกใส่ตลอดเวลาเพราะกรรมทำให้คนเดือดร้อน เปรตบางพวกมีไฟออกจากตา หู จมูก ปาก เพราะกรรมที่พูดใส่ร้ายให้เขาร้อนใจ เปรตบางพวกใช้มือเดินต่างเท้า เพราะกรรมที่บิดเบือนเขียนผิดให้เป็นถูก เมื่อหมดกรรมจากการเป็นเปรต ก็จะไปเกิดเป็นหนอนในส้วม หรือเป็นสัตว์ที่ต้องไปใช้ปากกัดกินหรือจิกทำลายกัน จะไปเกิดเป็นสัตว์ที่มีลักษณะปากยื่น ปากยาว ด้วยวจีกรรมที่ตนทำเอาไว้ เช่น จระเข้เป็นต้น พอหมดกรรม ก็จะมาเกิดเป็นมนุษย์ จะไปเกิดในตระกูลต่ำ เป็นพวกชาวป่า ชอบทำอะไรแปลกๆ เช่น ต้องเหลาฟันให้แหลมเป็นต้น หรือเป็นคนที่มีปากเหม็น เพราะกรรมที่กล่าวทุจริต เป็นคนที่มีฟันห่าง ฟันเก ฟันเหยิน เพราะกรรมที่ยุยงให้เขาแตกแยก เป็นมนุษย์ที่โดนเขาใส่ความใส่ร้ายต่างๆนานา เหมือนดังที่ตนได้ทำมา จะทำอะไร ก็ขอให้ระมัดระวังคำพูดให้ดี หรือผู้ที่มีสื่อในมือ ก็ควรเสนอข้อมูลตามความเป็นจริง เพราะสื่อเหล่านี้ จะสามารถชักนำให้เราลงนรกหรือขึ้นสวรรค์ได้ ถ้าใช้ผิดวิธี ก็จะเป็นต้นบาป ทำให้ผู้ที่ไม่รู้เป็นจำนวนมาก ทำบาปตามกระแสโดยไม่รู้ตัว เมื่อพวกเราได้รู้ซึ้งถึงวิบากกรรมของผู้ผลิตสื่อสีดำ ที่บิดเบือนความเป็นจริงแล้วใส่ร้ายผู้อื่นเพื่อประโยชน์ของตนแล้ว ก็ให้รีบกลับใจ หันมาผลิตสื่อสร้างสรรค์สังคม อย่าไปกลัวเสียหน้า ให้สละความเห็นที่ผิดนั้นเถิด จะได้ไม่ต้องไปอบาย รวมถึงตั้งมั่นในทาน ศีล ภาวนา เพื่อจะได้เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เรานั้นพ้นทุกข์ พบสุขนิรันดร์อย่างแท้จริง